Good morning เมื่อวานเก็บของทั้งวัน เก็บแล้วก็กินกินแล้วเก็บบ้านนะคะ เพราะว่าจะขายบ้านเก็บแล้วไปออกกำลังกายฟังข่าว ไปด้วยไปออกกำลังกายกับ Vivi วันนี้ ผ้าม่านสีฟ้าจะเอาออกนะคะ ตื่นขึ้นมาดื่มน้ำหรือยังคะ ดื่มน้ำหรือยังตื่นขึ้นมาไปออกกำลังกายกับ Vivi ไหม น้ำขวดละ3 ลิตรสำหรับคนที่เป็น อันนี้ 1.5 1.5 ก็เท่ากับ 3 ลิตรนะคะสำหรับคนอันนี้ สร้างกล้ามเนื้อแข็งแรงนะคะ สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนค่อยๆมีก้อนหิน2ก้อนมีอะไรอุปกรณ์ใกล้ ตัวคุณต้อง อันนี้ Vivi ยกตัวอย่างมีน้ำ2ขวดใช่ไหมคะ2ขวด นะคะแล้วก็นี่ อย่างนี้ยืด อันนี้คือยืดแขนยืดแขนทดสอบกล้ามเนื้อค่ะ โอ้ย คุณ ฟังข่าวของคุณยุคน ฟังข่าวค่ะฟังช่องนั้นช่องนี้ฟังข่าว ในสาย นะคะเพราะว่า เราฟังข่าวเราไป แว่นๆไปทุกช่องเราก็ได้ความรู้เอามาฟังว่า ช่องนั้นพูดยังไงช่องนี้พูดดีไหมช่องนั้นได้ความรู้ไหม ออกกำลังกายไปด้วยฟังข่าวไปด้วยนี้สำหรับคน ที่เป็น กล้ามเนื้ออ่อนแรงต้อง ค่อยๆฝึกค่ะยืดขึ้น น้ำ2ขวดนี่ดู Vivi ป้าเขาบอกว่า Vivi ทำไม แข็งแรงเราต้องออกกำลังกายเราถึงจะแข็งแรงนะคะ ออกกำลังกาย สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง สุขภาพดีนะคะเรานี่ออกน้ำนี่บอกไปแล้วนะคะวัตถุ ทดสอบกล้ามเนื้ออ่อนแรงไหม นะคะ ทดสอบด้วยวัตถุใกล้ตัวเรานะคะเพื่อนๆวันนี้ก็จะเก็บ จะเหลือไว้เฉพาะสีเหลืองวันนี้เมื่อวานนี้ สองคนแต่ นี่นะคะ กระจกเมื่อวานกระจกรอบบ้านเลยวันนี้ต้อง เก็บของดูสิของ <laughs> ดูของ Vivi เก็บ ก็ค่อยทยอยเก็บค่ะเพราะว่าบริษัทขายบ้านเขาจะมาถ่ายรูปแล้วนะคะ จ็อกกิ้งจ็อกกิ้งจ็อกกิ้งวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งเขย่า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  ส่วนไหนเขย่าไขมันออก <laughs> เขย่าเขย่ารีดออกเดินหน้าเดินหน้าถอยหลัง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  เขย่าวิ่งอยู่ในบ้านนี่แหละ ทำงานบ้านไปด้วยวิ่งไปด้วย ทำงานบ้านนะคะเพราะว่า รู้สึกตื่นเต้น เวลาเก็บบ้านเก็บของรู้สึกเสียดายของ เก็บบ้านขายบ้านขายบ้านขายบ้านแล้ว โยกไปโยกไปค่ะโยกไป อันนี้สำหรับคนที่บอกว่าปวดขาใช่ไหมคะ เรากินเยอะเราต้องรีดออกรีดออกรีดออก รีดออกรีดออกรีดยาวยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวา มีคนถามบอกว่าสำหรับคนที่ทำงานหนักนะคะ สำหรับ ก็ได้ความรู้ดีเนาะฟังคุณยุคน พูดดุดันได้ความรู้ดี คนที่ทำยืนเสิร์ฟทั้งวันใช่ไหมคะ ยกขึ้นค่ะกลับมาถึงบ้านแล้ว ยกขาแล้วก็หมุนหมุนหมุนอย่างนี้ สำหรับทำงาน เดินทั้งวันนะคะ คนไหนรู้สึกปวดขาอย่าลืมยก กลับมาถึงบ้านหลังจากทำงานก็ยก ยกแล้วก็หมุนก็ได้หมุนซ้ายหมุนหมุน ให้เลือด ให้ขาเราเลือดไหลหมุนเวียนนะคะ หมุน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 เห็นวิวีไหม หมุนค่ะยก ข้างละนับ1 ถึง 20ข้างละนับ1 ถึง 20ให้เลือดไหลแล้วก็ นะคะให้เลือดลมไหล ไหลลง เรายก ผนังก็ได้ ยก พาดบนข้างฝาก็ได้ นะคะอันนี้สำหรับคนที่ปวดขานะคะ ต้องรีดขารีดขา อย่าให้น่องใหญ่นะคะอย่าให้น่องใหญ่ใครอยากแขนสวยใครอยาก แขนเรียว ใครอยากแขนเรียวยกค่ะยก วิวีนอนอยู่ก็ยกได้นะคะยกทุกวัน ถึง20 1 2 3 4นี่นะคะวงแขน จะได้ไม่เหี่ยวค่ะคุณกระตุ้นกล้ามเนื้อของคุณ เพื่อนๆทำดูเลยทำตามเลย นะคะ vivi จะ ย้ายกลับปีนี้61กลับปีหน้าก็62วัยเกษียณก็ยังออกกำลังกาย ค่ะเพราะว่ายัง ต้องการความ แข็งแรงออกง่ายๆที่บ้านค่ะ ไม่ต้องไปจ่ายเงินฟิตเนส <laughs> ไป ประหยัดเงินบางคนไปจ่ายแล้วไม่ได้ไปออกฟิตเนสเขาไม่คืนให้เรานะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหมแขนเรา ขาเราจะได้แข็งแรงนะคะ ถีบจักรยานบนบกวืบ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 ถีบไป ถีบไป กล้ามเนื้อแข็งแรงกล้ามเนื้อแข็งแรง ถีบไป ถีบไป กล้ามเนื้อ วงแขนกล้ามเป็นมัดมัด yes แค่เล่นเบา เบา ได้ความรู้นะคะ กำลังฟัง ชอบอยู่ขายแหนมขายอันนี้ดีดีคุณทุกคนเป็น ฟังข่าวช่องนั้นช่องนี้นะคะเรา ได้สาระอะไรเรา จับใจความได้ไม่ทั้งหมดเราก็มาแลกเปลี่ยนกันนะคะเพื่อนๆ เหมือน พูดน่าพูดได้ข้อคิดนะ ตีกอล์ฟก่อน คุณ ยุคนเขาบอกว่าบางคน เขาเป็นนักข่าวเขาไม่ใช่ยูทูบเบอร์แต่ยูทูบเบอร์ที่ ไม่รู้จักเขา ก็เอาเขาเอา โลกใบนี้หาสื่อไม่ได้เอาเขาไปด่าเขาบอกว่าเขาไม่ด่าตอบ เหมือนวีวีนี่แหละ เขาไม่ได้ด่าตอบหรอก อย่าฝึกนะคะ เราเป็นยูทูบเบอร์เราต้องหาคอน เทนต์ที่ดีๆสร้างสรรค์ให้สังคมเป็นตัวอย่างให้กับลูกกับหลานอย่าไปด่าถ้าคุณฝึกปากแจ๋วคุณก็จะหยุดไม่ได้คุณก็จะด่าด่าด่า แล้วโตขึ้นมาลูกคุณก็จะเลียนแบบเลียนแบบ นะคะอันนี้ข้อคิด จำไว้นะคะ วันนี้ฟังคุณยุคนได้ความรู้อยู่นะ ไข่แหนมไข่แหนมอุ้ยอยากกินแหนม กลับไปถึงขอนแก่นแล้ววิวีจะไปทำ เหมือนกันละธุรกิจ <laughs> ต้องไปทำออนไลน์จะไปขายเหมือนนี่ขนาด จะไปขายทุกอย่างไปถึงขอนแก่นนะคะดูวิวีเก็บของนะคะ เก็บของเก็บของเก็บของ บริหารร่างกายบริหาร อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้สู้สู้ไป สู่เส้นเป้าหมาย ของเราไม่ไกลจริง ดูสิ vivi เก็บของไปดูของ vivi ไหม นะคะ เอาไปทำดูอย่าลืมออกกำลังกายนะคะ ดู เก็บของแล้ว เก็บของแล้ว ขายบ้านขายช่องแล้ว bye bye วันนี้จะเอาผ้าม่านสีฟ้าออกสีฟ้าให้เหลือแต่ สีขาว ด้านนี้สีขาว จะให้เหลือแต่สีขาวกับสีเหลือง คุณสามีบอกว่าเอาสีฟ้าออกว่าสันเอา ออกก็เอาออก นะคะ เพื่อนๆ อย่าลืม นะคะ ออกกำลังกาย วิเก็บหมดแล้ว เก็บบ้านแล้ว go home go to Thailand แล้วเด้อ